วันนี้อยู่กับกิจมาเทอุส Ultimate Winner นะครับผมลุ้นรับมาเทอุส Icon The Moment นะครับผม ซึ่งเรามีงบทั้งหมด 10,000 บาทรัฐบาลไทยนะครับ นี่ครับ นี่คือกล่อง Super Box นะ 100 ไปเลย ชิมลาง ไปครับผม ลด 15%ทั้งทีต้องกดครับ 36 อันนี้เราก็จะ100รัวๆไปเลยนะ อุ้ย C8
อุ้ย
มาเป้าหมายเราคือ1จุดล้านล้านนะ1ล้านล้านเท่านั้น 32 170ไหม ถึงอยู่แล้วผมมั่นใจ อุ้ย38ว่ะ168อ่ะจะรั่วขาด300ไป เฮ้ยพี่ได้เยอะว่ะ180โคตรใช่ ขาดอีก100ปะ
อืมขาดอีก100นะ
สบายสบาย
ไปเลย
เฮ้ย ขยันได้ว่ะ อันนี้เขาบอกว่าถ้ามีไอ้นี่ให้เปลี่ยน
กดไปเลย
ให้มีอันนี้ให้เปลี่ยนให้เปลี่ยน ไม่ work ไม่ work ไม่คุ้มไม่คุ้มเฮ้ยคุ้มละ ไปเลยครับ12ครั้งรวด น่าจะได้ประมาณ2ชุด โอเค
อุ้ย อุ้ยได้ลุ้นหมวกแปดมา
อันนี้ไม่เอาครับ
เพียว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ค่อยๆรีครับ ถ้าผมเจออันนี้ผมไม่เอาครับ ผมอยากรีอะผมไม่อยากได้โค้ดอะแล้วเอาอันนี้มาเปิดกัน มาครับ รับ M ล้วนนิดนึง ตอนนี้เรามี 29,000นะแฮมจำไว้ให้หน่อยนะ พี่ลืมง่าย น่าจะ M ได้ประมาณ 200,000นี่คือมาตรฐานนะครับ ดูก่อนว่าถึงไหม โอเค M ประมาณ
เพิ่มมา230,000
240,000อ้าว230,000แล้ว
30,000
โค้ดอันเนี้ยเราไม่ต้องการนะครับ โอ้โห เติมไป300เลยเหรอ รั่วเลย ขอบคุณมากครับ ไป ถ้าได้อัปเกรดซ้ำก็โอเค แต่ว่าอันนี้ไม่เอา อย่างน้อยก็ต้องเป็น M อ่ะ เป็น M กับคูปองก็ยังดีนะครับ เพราะว่าถ้าผมเปิดไปนี่ออกแน่นอนอ่ะอันนี้เองเชื่อปะ
เดี๋ยว
เฮ้ย นี่ไง เดี๋ยวชิมอันนึงแล้วกัน โอ้โหไม่เอาไม่เอา เราต้องการมากกว่านี้ครับ เฮ้ย อันนี้แหละ เอ้ย ไม่เอา อันนี้ไปไหนก็ได้ปะคราวเนี้ย พี่ว่า 800M ออกปะ เฮ้ย โอเค อัพซ้ำทุกคาร์ด โอเคแล้วครับวิที่2ว่ะณจุดนี้ มาครับผม เดี๋ยวเรามาเปิดการ์ดกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเปิดใบที่แบบชิมลางไปก่อนแล้วกัน พวก6ถึง8นะครับ โอเคครับผม ไป จังหวะนี้ขอแค่เป็น PBTB แล้วไฟออกก็พอเพียงพอแล้ว จังหวะนี้ครับ อาจจะกระตุกนิดนึงนะสำหรับการเปิดการ์ดนะครับ ความกาก เอ้ย ปีอะไรวะ
บีบีบี
เฮ้ย ไฟ
มีฝรั่งเศส
อังกฤษไอ้ฝรั่งเศส LW ครับ
โกมองโกมอง
ไม่แพงหรอก เฮ้ย
เอาดีเฮ้ย
โอเค ฟูฝรั่งเศสได้อยู่ อุ้ย นี่การ์ดชิมลางนะ โอเค
เดี๋ยวได้
โอเค สำหรับผมนี่โอเคแล้วสำหรับ ID แบบนี้นะครับ มา ต่อไปครับ ก่อนเราไปเปิดใบจริงครับ เราขออนุญาตเปิดชิม TY ถ้า 23U ออกแปลว่านี่คือการไล่ดวงครับ มันเป็นเคส
23
โคเบล 3 ถึง 8 102ทีละใบ ใบนี้เขาว่ากันว่ามันล็อก SPL ใบแรกครับผมมาไม่ SPL ไม่ก็ RTN เนี่ยแหละแต่ผมค่อนข้างที่จะสนิทกับ SPL นะครับ กระตุกแบบนี้ปีอะไรวะมองไม่ทัน
SPL SPL
โอ้หนักเลย ใบละเท่าไหร่วะเนี่ยSPL
อุ้ยไป
ไฟ
อังกฤษกองละโอ้โหใครวะ
ใครวะ
พี่ว่ามินโก้เหรอ
ดิเจมส์
ไม่ใช่สปินโก้ เฮ้ย
พี่เฟิร์สพี่
อี
เชลซี
แตกลั่นล่าง
เชลซี
โอ้โหโคตรคุ้มอ่ะ
โอเค 3 ถึง 8ก็มาดิ
เจม
มาดิ
โคตรลั่นอ่ะการ์ดอ่ะ
กอดอก กอดอกเลย เฮ้ยนี่คือการชิมลางเองนะเว้ย
หมดละหมดละวันนี้หมดละ
คุ้มแล้วเหรอยังไม่สุด ไปครับผมขอโทษแล้วกันที่โทษว่า SPL มันออกบ่อยถ้าเป็น SPL เมื่อกี้ก็โอเค SPL อย่างเงี้ย ไฟ
เฮ้ยใครมา
โปรตุเกส LB โอ้มีแล้วอ่ะดิ
ใครวะ
มีแล้ว นูโน่เมนเดส
โน่
ไปเลยครับผมไม่ต้องรอ เรามันวัยรุ่นใจร้อนช็อตนี้แล้วปีอื่นมันออกมันไม่ได้เลยเหรอ SPL มันออกบ่อยเกิน
LN มาละ
โอ้โห SPL
โอ้โห SPL
เฮ้ยแต่ไฟทุกรอบเลยว่ะ อิตาลี LW
ไม่ใช่ดีมาโก
อูโดกี้เหรอ มีแล้ว มาผมก่อนเราจะไปเปิด part ใบต่อไปสูตรเดิมครับ เปิดให้มัน 23U ออก
24 ดีวายบัปเป้มา
โอเค มาใบไหนที่เราเหลืออยู่ใบนี้ครับ
ไปมาดริดเลย
มาใบนี้ SPL ออกบ่อยมากเขาว่ากันว่ามันคือใบ SPL แต่ผมจะเอา LN และ Real Madrid มาช็อตนี้ และนี่คือผลลัพธ์ที่
โอ้โหเดียว
โอ้โห
เฮ้ยเสีย
หมดลุ้นเลย
คิดไม่ออก
หมดลุ้นเลย มาผมใบนี้ ใบละเท่าไหร่ผมไม่รู้แต่ที่รู้แม่งมี SPL ทำยังไงก็ได้ให้ SPL ไม่ออก รอเมาส์หายครับ กูหยอก มา เขาเรียกว่าสูตรสับขาหลอกช็อตนี้ กระตุกกระตุกโคตรๆปีอะไร HG
เฮ้ย จี อังกฤษปะ
มา อังกฤษ
เฮ้ยอังกฤษ ตรงกลางโอ้โหใครวะมอนเทลลี่
CB ใครวะ คิดไม่ออกเลย เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย
จริงจัง โอ
แคปลง
้
แคปลงกลุ่มเลยแคปลงกลุ่มเลยโอ้ยเหี้ยแตกล้านเฉยแคปลงกลุ่มเลยครับ
แคป ก็มาดีก็มาดี มา ก่อนขายเดี๋ยวให้พี่เฟิร์สลองก่อนมั้งหรือจะขายดีวะ มาผมสูตรนี้เราจะไม่รอเมาส์หาย
โอ้โห ล้านล้าน
เราจะเปิดทันทีเราไม่รอเมาส์หายครับหลอกนี่สับขาหลอกครั้งที่สองถ้ากระตุกมากคือแม่งเป็นปีดี HG มาดิ อังกฤษ ใคร
ใครวะอังกฤษวะโอ้โหอิตาลีกองหน้าไป
อิตาลี CM
เอ้ยปีโล
ไม่มี
อ๋อไม่ใช่ มั่วมั่วมั่ว ใครเนี่ย
โอ้โห
โซเลียโน
ตัวเดียวกันเลยโซเลโน
โอ้แต่เฟอร์ดินานด์มาโคตรสุดอะ
คุ้มละเรายังเหลืออีกอันหนึ่งครับคนดูนี่คือกล่องมัทเทอุส
เชิญเลย
แพ็คนี้ กล่องละ 10,000 บาทรัฐบาลไทย ช็อตนี้ ลุ้นรับไอคอน The Moment และมาเทอุส แต่แม่ง ต้องข้ามกี่เส้นทางวะเนี่ย ไปเลยครับ โอ้ย มาใบ104ใบนี้แหละที่มันจะปิด ตำนาน เขาว่ากันว่าแพ็คเนี่ยล็อก RTN แล้วผมเปิดเลยตอนเผลอ เลิกงามยำดีช็อตนี้ มา เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยจี
104
อังกฤษปะอังกฤษอังกฤษ
เฮ้ยฮอลแลนด์
เออเฮ้ย เสียบเอ้ยใครวะ
RW ใครวะ
คิดไม่ออกแล้วเนี่ย ใครวะ
กักโป
ลุงพล เอ้ยล้านล้าน ได้คุยนะ ฉีดล้านล้านแล้วนะ
ก็ได้อะ
เฮ้ย กลิ่นนี้คุ้มว่ะพี่
ก็โอเค
ก็ได้ก็อร่อยอยู่กินนะ
หมดแล้วครับผลประกอบการวันนี้
เท่าไหร่นะ
เฟอร์ดินานด์ HG นอกได้กี่บาทวะไม่รู้ กักโป HG ดิสเจม SPL คุ้มค่า ไอพี่ว่าพี่กินนี้พี่มือทองว่ะโอเคก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกินนี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ชอบมากๆกดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไว้เจอกันครับ